ฉลามเมกาโลดอนท่องไปในมหาสมุทรสร้างความหวาดกลัวและเคี้ยวทุกสิ่งเป็นชิ้นๆนานหลังจากที่ไดโนเสาร์ถูกอุกกาบาตขนาดใหญ่ทำให้สูญพันธุ์ไปเรารู้ว่ามันเป็นนักล่าที่ใหญ่ที่สุดและอันตรายที่สุดเท่าที่เคยมีมาและยังเป็นฉลามที่ใหญ่ที่สุดอีกด้วยมันเป็นราชาแห่งท้องทะเลว่ายอย่างเป็นอิสระระหว่างส่วนต่างๆของมหาสมุทรแต่แล้วเมื่อประมาณ 2.5 ล้านปีก่อนเมกาโลดอนตัวสุดท้ายก็ได้หายจากโลกไปตลอดกาลเหลือเพียงฟันขนาดใหญ่ให้นักโบราณคดีสมัยใหม่ได้ค้นพบเท่านั้นและนั่นก็อาจเป็นเพราะเจ้าฉลามขาวเมกาโลดอนมักถูกอธิบายว่าเป็นสัตว์ทะเลที่มีขนาดมหึมาจึงเกิดความเข้าใจผิดโดยทั่วไปที่ผู้คนสร้างขึ้นที่คิดว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนี้มีความเกี่ยวข้องกัน ที่จริงแล้วเมกดูเหมือนฉลามหัวบาตรในยุคปัจจุบันมากกว่ามันมีจมูกสั้นกรามล่างแบนและครีบอกที่ยาวและใหญ่ซึ่งใช้รองรับน้ำหนักของมัน และที่สำคัญกว่านั้นบรรพบุรุษของฉลามขาวในปัจจุบันก็เคยอยู่ร่วมโลกกับเมกาโลดอนด้วย แต่ขนาดที่ใหญ่โตก็มาพร้อมกับความซุ่มซ่ามแม้ว่าเมกจะใหญ่โตและทรงพลังแต่ก็ไม่ว่องไวเท่ากับฉลามขาวที่ตัวเล็กกว่าและเร็วกว่า นักวิจัยเชื่อว่าที่จริงแล้วฉลามขาวแย่งอาหารจากเมกาโลดอนได้และมักจะเป็นนักล่าที่ประสบความสำเร็จมากกว่าเพราะความคล่องตัวของพวกมัน พวกมันต่อสู้กับเมกยังเปิดเผยไม่ได้แต่ก็เร็วพอที่จะขโมยอาหารของมันได้ เพราะงั้นอาหารเพียงอย่างเดียวที่เหลืออยู่สำหรับเมกาโลดอนก็คือวาฬและสัตว์ทะเลที่ตัวใหญ่พอๆกันเมกที่โตเต็มวัยจับสัตว์ใหญ่ดังกล่าวได้อย่างง่ายดายแต่ลูกๆของพวกมันมีขนาดเล็กกว่าและอ่อนแอกว่าพ่อแม่มากนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าฉลามตัวอื่นใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ในขณะที่เมกาโลดอนยังเล็กอยู่มันมักจะกลายเป็นอาหารของฉลามขาวฉลามหัวบาตรและฉลามเสือแต่ถึงอย่างนั้นฉลามขาวตัวใหญ่ก็อาจยาวเกือบ6เมตรในขณะที่ลูกเมกาโลดอนมักจะเล็กกว่า2เท่าและกลายเป็นเมนูง่ายๆสำหรับฉลามขาว แต่ถึงแม้จะไม่มีการเผชิญหน้ากันอย่างเปิดเผยระหว่างเมกาโลดอนที่ยังเล็กกับฉลามตัวเต็มวัยที่ตัวเล็กกว่าแต่ลูกเมกก็หาอาหารให้ตัวเองเพื่อให้เติบโตจนเป็นเมกที่โตเต็มวัยไม่ได้ประชากรของฉลามตัวอื่นๆเพิ่มขึ้นและพวกมันก็แข่งขันกันเองและกับเมกในการหาอาหารยิ่งมีฉลามขาวและฉลามตัวอื่นๆมากขึ้นเท่าไหร่อาหารสำหรับฉลามมอนสเตอร์รุ่นเยาว์ก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้นในที่สุดพวกมันก็อดอยากแต่นี่ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เมกาโลดอนสูญพันธุ์เนื่องจากวาฬอาหารโปรดของพวกมันก็เริ่มปรับตัวให้เข้ากับสภาวะที่เปลี่ยนแปลงของโลกเมกเป็นฉลามที่ชอบความอบอุ่นและมีมากในน่านน้ำเขตร้อนและกึ่งเขตร้อนเมื่อพวกมันมีวิวัฒนาการครั้งแรกประมาณ 20 ล้านปีก่อนภูมิอากาศบนโลกนี้ไม่ได้รุนแรงมากนักโดยทั่วไปแล้วทั้งบนบกและในทะเลนั้นอบอุ่นกว่าเพราะงั้นเมกจึงว่ายน้ำและกินได้ทุกที่ที่ต้องการ เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี สภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงไป บริเวณใกล้ขั้วโลกหนาวขึ้นมาก สัตว์ทะเลและปลาจำนวนมากต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินี้ แต่เมกาโลดอนรับมือได้ไม่ค่อยดีนัก มันยังคงชอบน้ำอุ่น เพราะงั้นมันจึงอยู่ในที่ที่รู้สึกสบาย แม้ว่าบริเวณนั้นจะมีอาหารน้อยลงก็ตาม สิ่งที่พวกมันไม่รู้ก็คือ วาฬอยู่ในหมู่สัตว์ที่ทนความหนาวเย็นได้ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลตัวใหญ่พวกนี้ย้ายไปทางเหนือ และเมกก็ถูกทิ้งไว้โดยปราศจากอาหาร